สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการใช้งานโปรแกรม CF Manager ในส่วนของหน้าสรุปส่งยอดนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการนะครับ ทดสอบการกดส่งข้อมูลทั้งหมดนะครับผม อันนี้เนี่ยส่งไม่ผ่านนะครับ เหตุการณ์ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ที่ทางระบบส่งให้ลูกค้าไม่ผ่านอันนี้คือผมตั้งใจเลยนะครับ ทั้งสามคนให้กดส่งไม่ผ่านนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ ส่งไม่ผ่านอาจจะเกิดจากทาง Facebook นะครับ หรือเกิดจากทางที่คุณลูกค้าไม่ทักแชทใน Inbox นะครับ ตามนโยบาย Facebook เนี่ยจะไม่ให้ส่งนะครับผม คราวนี้ถ้าไม่ให้ส่งแล้วทำยังไงนะครับ เราจะต้อง Copy ข้อความสรุปยอดทั้งหมดนะครับ ส่งไปนะครับ อันนี้ก่อนหน้านี้ อาจจะต้องวุ่นวาย Ctrl C Ctrl A หรือลากคอมเมนต์เพื่อ Copy อย่างนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย CF Manager สามารถกดคลิกที่ปุ่ม Copy นะครับ มันจะคัดลอกข้อความข้างในนี้ทั้งหมดนะครับผม หลังจากนั้น เรากดที่ปุ่ม Inbox หรือกดที่ชื่อของเขาได้เลยนะครับ หลังจากที่กดที่ชื่อเนี่ย คุณลูกค้าจะเห็นเลยนะครับว่ามันจะเข้าไปที่ชื่อของคุณ Inbox ของคุณพีรศักดิ์ทันทีนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องมานั่งเอ่อ search หาชื่อว่าเขาชื่อเขาอยู่ไหน หรือไปดูที่คอมเมนต์ว่าพีรศักดิ์นี้เป็นใครไปหาชื่ออีกทีหนึ่งไม่จำเป็นแล้วนะครับผมเพียงแค่กดที่ชื่อหรือกด Inbox ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะส่งสรุปยอดให้กับคนคนนั้นได้ทันที โดยคลิกขวา แล้วก็ไปที่เพจหรือวางลงนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มส่งที่ใน Inbox ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รวดเร็วและง่ายมากเลยใช่ไหมครับผม นะครับ ส่วนนี้ก็ทาง CF Manager ตั้งใจพัฒนาให้กับผู้ใช้งานได้ง่ายขึ้นและคล่องขึ้นนะครับ วันนี้ก็ขอจบการแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ